พวกท่านมาเนี่ยท่านไม่รู้หรอกท่านติดไม่ติด เพราะฉะนั้นการที่ท่านจะไม่รู้ว่าไม่ติดท่านต้องอยู่ในความดูแลของแพทย์นะครับ จำนวนสิบสี่วัน นะครับเพราะถ้าเกิดท่านติดไปติดในครอบครัวท่านอีกเท่าไหร่ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตให้ทางท่านรองอธิบดีกรมควบคุมโรคติดต่อครับคุณหมอคุณหมอแล้วนะเดี๋ยวท่านแนะนำตัวครับท่าน
ครับ ตกลง พร้อมยังฮะพร้อมยัง อ่าพร้อมแล้วนะ ยินดีด้วยที่มีคนต้อนรับเยอะแยะเลย นะครับพวกเราเนี่ยอยู่ในภาวะ การประกาศพระราช กำหนดฉุกเฉิน นะมี ติดเชื้อเยอะแยะมากมายเลยตอนนี้เสียชีวิตด้วย เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำตอนนี้ก็คือทุกคน ที่เข้าประเทศไทย ทุกท่านจะต้องถูกดูแลอย่างดี โดยการนำทุกคน ไม่ใช่เพราะพวกเราใครก็ได้ที่มาตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเนี่ย ต้องไปอยู่ในส่วนที่ทางรัฐจัดให้ก่อนนะครับจัดให้ก่อนเช่น วันนี้สิ่งที่เราจะวันนี้ทั้งหมดที่จะไปคือสัตหีบเขาจะดูแลเราอย่างดีนะอย่าหนีไปไหนนะฮะเพราะหนีไปแล้วเนี่ยพวกท่านทุกคนเนี่ยจะถูกจับมาอยู่ที่เดิม เขาจะดูแลเรื่องน้ำเรื่องอาหารอย่างดีเรียบร้อย